สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบาย Commendation เพิ่มเติมนะครับ ซึ่งหลังจากที่ Raid 2 Operation Iron Horse นะครับ ถูกปล่อยออกมาแล้ว ก็ได้มี Commendation เพิ่มเติมขึ้นมาอีก 11 ข้อครับ โดยที่ 11 ข้อนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับตัว Raid 2 นี้ครับผม จะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยครับ Commendation ทั้ง 11 ข้อนะครับ จะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 5 ส่วนด้วยกัน ก็เป็น Combat Technical Discovery Teamwork แล้วก็ Service นะครับ อ่ะ เรามาดูในหัวข้อ Combat ก่อนนะครับ หัวข้อ Combat นะครับ จะมีทั้งหมด 4 ข้อด้วยกันครับ ที่เกี่ยวกับ Raid 2 นี้ ขอไล่ดูก่อนนะครับ อ่ะ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับผม 4 ข้อนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็คือผ่านด่านบอสแต่ละด่านครับ ทั้งหมด 4 ด่าน ก็จะปลดตัว Commendation พวกนี้ครับผม ด่านแรกตัวเกรด่าน 2 ตัวฟรีเซอร์ แล้วก็3นะครับวิลเลียม ด่าน 4 ก็คือโมโรโซวาครับผม ต่อมาครับในหัวข้อ Technical หัวข้อ Technical จะมีความยุ่งยากขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับ อย่างข้อนี้ครับก็คือ Nutcracker Merit Nutcracker Merit นะครับจะเป็นการผ่านด่านบอสตัวแรกครับ เจ้าเก โดยที่ตัวบอสเกเนี่ยครับจะมีเกราะทั้งหมด 2 ชั้น จะมีเกราะสีขาวแล้วก็สีฟ้าด้านบนนะครับ ถ้าหากเราจะผ่านข้อนี้ได้นะครับ ก็คือเราจะต้องทำให้บอสนะครับ ชาร์จตัวเกราะตัวสีฟ้านะครับ ให้เต็มก่อน 1 ครั้ง จากนั้นค่อยยิงฆ่ามันครับ ดูในตัวอย่างนะครับ ดูแถบเลือดบอสด้านบนนะครับ จะเป็นสีขาวแล้วก็จะมีสีฟ้าขึ้นมา ในส่วนที่ชาร์จสีฟ้านะครับ เท่าที่ผมสังเกตก็คือถ้าบอสไอตัวลูกน้องของบอสเนี่ยครับ มันมีอยู่มากกว่า 1 ตัวประมาณ 2-3 ตัวเนี่ยครับ มันก็พยายามจะชาร์จตัวเกราะตัวสีฟ้าขึ้นมาเรื่อยๆครับ โอเค พอถึงณจุดที่มันเต็มแล้ว เราก็ลงมือฆ่าครับ ฆ่าเสร็จปุ๊บ Commendation นี้ก็เด้งครับผม ต่อมาครับ จะเป็นในส่วนของHot Food Merit ซึ่งตรงนี้ผมยังไม่ได้ปลดนะครับ ค่อนข้างยากพอสมควร แต่เท่าที่ผมหาข้อมูลมาแล้วเนี่ย ก็คือเป็นการผ่านบอสด่าน 2 ครับ โดยที่ในห้องของไอห้องที่เป็นไฟอะครับ เป็นโรงหลอมของมันเนี่ย ใน 4 มุมอะครับ จะมีหลุมลาวาอยู่ ตามเงื่อนไขที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ย ก็คือเราจะต้องฆ่าบอสตัวนี้ครับ โดยที่ลาวาทั้ง 4 มุมอะครับ มันมีการเติมและเต็มก่อน ตอนนี้เท่าที่ผมหาข้อมูลมาโอเคมีคนทำได้บ้างแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีข้อมูลที่ไม่ชัดเจนครับว่าเราจะเติมยังไงให้เต็ม ให้ลาวาเต็มทั้งหมด 4 มุม ส่วนเรื่องเวลาครับว่าจะเติมเต็มเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับยังหาผมยังหาข้อมูลอยู่ยังไม่แน่ชัดเลย แต่เท่าที่สืบมาอีกทีหนึ่งก็คือมันจะมีบั๊กเรื่องการ แสดงผลหน้าจอครับ ก็คือตัวลาวาเราอาจจะมองไม่เห็นเลยว่ามันเติมเต็มแล้วหรือยัง ตรงนี้ก็เห็นว่าเป็นบั๊กกันอยู่ ก็เลยยังไม่แน่ชัดครับว่า ขั้นตอนในการปลดล็อกตัว Commendation เนี้ยทำยังไง หากผมทำได้ยังไงผมทำคลิปออกมาแน่นอนครับผม ในส่วนต่อมาครับในส่วนของ Teamwork ในส่วนของ Teamwork นี้ครับ ก็จะมี อย่างข้อนี้ครับ ก็คือการฆ่าบอสด่าน3อย่างมีเงื่อนไขครับ โดยปกติแล้วครับ ในการผ่านบอสตัวนี้นะครับ มันจะมีอยู่เฟสหนึ่งที่เราจะต้องไปหมุนวาล์วทั้งหมด 16 ตัวครับ ก็คือตัวอักษร A ถึง P ในตอนนั้นนะครับ บอสจะวิ่งขึ้นไปที่ชั้น 2 แล้วก็ไป ยืนที่ป้อมครับ เพื่อที่จะยิงปืนกลเข้ามายิงตัวแกนกลาง ของด่านนั้นนะครับ ในจังหวะนี้เราก็พยายามจะยิงบอสไปด้วย แล้วก็หมุนวาล์วไปด้วย แต่เงื่อนไขที่มันจะให้ปลดอันนี้นะครับ ก็คือเราจะต้องทำลายป้อมทั้ง 3 ป้อมก่อนที่จะ หมุนวาล์วครบทั้ง 16 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ส่วนมากก็จะใช้ทริคก็คือเราจะต้องสื่อสารกันครับ แล้วก็บอกคนหมุนวาล์วว่า เหลือตัวที่เท่าไหร่แล้วก็ทิ้งไว้สักตัวหนึ่งครับ ที่ยังหมุนไม่เสร็จ แล้วจากนั้นก็ค่อยมาทำลายป้อมบอส พอทำลายเสร็จปุ๊บก็ค่อยกลับไปหมุนวาล์วแล้วก็ลงมาลุมบอสฆ่าบอสให้ตาย แค่นี้ก็ได้ปลด Commendation นี้แล้วครับ ต่อมา ก็จะเป็นอันนี้ครับผม อันนี้เงื่อนไขผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมก็ปลดมาได้แบบงงๆตั้งแต่ครั้งแรก แต่ให้เท่าที่อ่านนะครับ ก็จะบอกว่าให้เราทำลายตัว Heavy Immobilizer เนี่ยครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือตัวพี่แท้งของเราที่คอยยิงโฟมให้เราตอนด่าน4ครับ ที่เราต้องไปเอากุญแจจากมันนะครับ ตามเงื่อนไขที่เขาเขียนไว้ครับ คือเราต้องใช้ auto cannon ซึ่ง auto cannon เนี่ยผมเข้าใจว่ามันคือปืนกลที่กาดซ้ายกาดขวาตอนด่าน4นั่นแหละครับ แต่ว่าเหมือนกับมันจะไม่จำเป็นต้องฆ่านะครับ ผมเข้าใจว่าแค่โดนก็พอแล้ว แล้วก็เราทำให้มันตาย ตัวนี้ก็ปลดล็อกแล้วครับ แต่อันนี้ไม่แน่ใจจริงๆ อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ส่วนต่อมาครับ อันนี้ค่อนข้างที่ยากสำหรับผมเลย ก็ คือ การผ่าน raid นะครับ ตัว Operation Iron Horse เนี่ย โดยที่การวิ่งครั้งเดียวทั้งหมด 4 ด่าน และเพื่อนทุกคนนะครับ ที่ 8 คนที่อยู่ในทีมเนี่ย ห้ามตายเลย คือห้ามนอนตายหักเลยครับ แต่คานได้นะครับ พอที่จะคานได้อยู่ แต่ห้ามตายหักเลย ซึ่ง ใน raid 1นะครับ Operation Dark Owl ก็มี Commendation คล้ายๆแบบนี้อยู่อันนั้นก็ผ่านมาได้ด้วย ผ่านมาได้ด้วยเหมือนกัน ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่ยากสำหรับผม แต่ก็ลองพยายามกันไปครับ ถ้าปลดตัวนี้ได้ผมว่า ก็ทีมก็ต้องค่อนข้างที่จะแข็งเลย ในส่วนต่อมาครับส่วนของ Service ครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นข้อที่ 11 แล้วครับ ก็คือจะเป็น หัวข้อ Agent on Duty Distinction นะครับ ก็ เงื่อนไขไม่มีอะไรมากครับ ก็คือ 10 ข้อที่ผมพูดไปทั้งหมดก่อนหน้านี้ก็คือถ้าทำผ่านตัวนี้ก็ปลดล็อก Commendation นี้ด้วยเหมือนกัน อ่ะก็จบกันไปนะครับสำหรับ Commendation Raid 2 Operation Iron Horse นะครับ หากเพื่อนๆสงสัย Commendation ข้อไหนครับ สามารถสอบถามผมมาได้เลยครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ